เคยไหมเวลามึงตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างที่ยิ่งใหญ่ แต่เสียงในหัวมันดันมาแทรกซ้อนใส่ ความกลัว ความสงสัย และข้ออ้างผุดขึ้นมาเหมือนไฟลามทุ่ง มึงเคยได้ยินเสียงในหัวบอกว่า มึงไม่เก่งพอ มึงทำไม่ได้หรอก เหนื่อยเกินไปแล้ว หรือรอไว้ก่อนดีกว่า แม้จะรู้ว่ามันคือเสียงหลอกของสมองก็ตาม และมึงสงสัยไหมว่าทำไมเสียงเหล่านั้นถึงดังและชัดเจนขนาดนี้ ทำไมมันถึงมีพลังดึงมึงกลับสู่โซนปลอดภัย ทั้งๆที่มึงอยากก้าวไปข้างหน้า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความกลัวธรรมดา แต่มันคือสงครามในใจที่สมองและอารมณ์ของมึงกำลังต่อสู้กัน เพื่อควบคุมการตัดสินใจ ถ้าไม่รู้จักวิธีรับมือกับเสียงในหัวเหล่านี้ มึงก็จะติดอยู่ในวังวนของความลังเลและความล้มเหลวซ้ำซาก วันนี้เราจะพาไปดู เคล็ดลับวิธีรับมือกับเสียงในหัว ที่จะช่วยให้มึงกลายเป็นเจ้านายที่แท้จริงของใจตัวเอง ไม่ใช่ทาสของความกลัวและข้ออ้าง ถ้ามึงพร้อม เตรียมตัวรับมือกับความจริงที่หลายคนไม่กล้าพูด และเรียนรู้วิธีตัดเสียงรบกวนในหัว เพื่อเดินหน้าสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคง
เสียงในหัวที่เราพูดถึงไม่ได้หมายถึงเสียงจริง ๆ แต่คือความคิดเชิงลบและข้ออ้างที่สมองกับอารมณ์ของเราสร้างขึ้นเพื่อปกป้องตัวเองจากความเสี่ยง ความล้มเหลวหรือความเหนื่อย เวลามึงตั้งใจจะทำอะไรที่ยากหรือเปลี่ยนแปลงชีวิต เสียงในหัวเหล่านี้จะเริ่มดังขึ้นทันที บอกให้มึงหยุด ถอยหรือรอไปก่อน เสียงเหล่านี้มีพลังมาก เพราะมันถูกส่งผ่านจากระบบป้องกันภัยของสมอง ที่ออกแบบมาให้รักษาความปลอดภัยแบบอัตโนมัติ โดยไม่สนใจว่ามันจะทำร้ายความฝันและเป้าหมายของมึงแค่ไหน มันอาจจะบอกว่ามึงไม่พร้อม มึงไม่มีความสามารถพอ หรือเดี๋ยวก่อนค่อยทำก็ได้ เสียงเหล่านี้เหมือนศัตรูในใจที่ทำให้เราสับสนและลังเล แต่ถ้าเรามองลึกลงไปเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงกลไกป้องกันตัวที่สมองใช้เพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดและความล้มเหลว จุดสำคัญคือ ถ้าไม่รู้จักวิธีแยกแยะและรับมือกับเสียงในหัวนี้ มึงจะไม่มีวันหลุดพ้นจากวงจรของความกลัวและข้ออ้าง และจะกลายเป็นทาสของเสียงในหัวตลอดไป
เมื่อรู้แล้วว่าเสียงในหัวคืออะไร และทำไมมันถึงดังมาก เราก็ต้องมีเครื่องมือและวิธีรับมือ เพื่อไม่ให้เสียงเหล่านี้เป็นตัวฉุดรั้งเรา เทคนิคแรก สังเกตและตั้งคำถาม เวลาที่เสียงในหัวเริ่มดังขึ้น ให้มึงหยุดและตั้งคำถามกับมัน เช่น เสียงนี้จริงหรือ มันมีหลักฐานอะไรที่พิสูจน์ได้ เสียงนี้กำลังปกป้องหรือจำกัดฉัน การตั้งคำถามแบบนี้จะช่วยให้มึงตระหนักว่านี่ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด แต่เป็นแค่ความกลัวหรือข้ออ้างที่สมองสร้างขึ้น เทคนิคที่ 2 ปล่อยให้เสียงผ่านไปเหมือนเมฆ เสียงในหัวบางครั้งเป็นเรื่องที่มึงไม่สามารถควบคุมได้ในทันที แต่เราสามารถฝึกปล่อยวาง ไม่ไปเก็บเอามาคิดมาก ลองนึกภาพว่าเสียงเหล่านี้เป็นเมฆดำที่ลอยผ่านไป อย่าไปยึดติดหรือพยายามสู้กับมันโดยตรง เพราะยิ่งสู้ก็ยิ่งเหนื่อย เทคนิคที่ 3 ลงมือทำทันที แม้เสียงในหัวจะดังก้องในหัวขนาดไหน แต่การลงมือทำคือวิธีที่ดีที่สุดที่จะพิสูจน์ว่าเสียงนั้นเป็นแค่ข้ออ้าง เมื่อมึงเริ่มทำ มึงจะเห็นว่าเสียงในหัวจะค่อยๆเบาลง เพราะสมองเริ่มปรับตัวกับความจริงที่ว่า มึงไม่ได้ล้มเหลว และไม่ได้เจ็บปวดอย่างที่มันกลัว เทคนิคที่ 4 สร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุน เสียงในหัวจะเบาลง ถ้ามึงมีคนรอบตัวที่สนับสนุน และเข้าใจเป้าหมายของมึง ลองแชร์เป้าหมายกับเพื่อน หรือกลุ่มที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน เพราะแรงใจและกำลังใจจะช่วยต้านทานเสียงในหัวที่อยากให้มึงถอย เทคนิคที่ 5 ฝึกสติและสมาธิ การฝึกสติหรือ mindfulness จะช่วยให้มึงอยู่กับปัจจุบัน และไม่ถูกดึงไปตามความคิดลบ เมื่อมึงฝึกได้ดี มึงจะสามารถสังเกตเสียงในหัว โดยไม่ถูกพวกมันครอบงำ และเลือกตอบสนองอย่างมีสติ เทคนิคที่ 6 บันทึกความสำเร็จและความก้าวหน้า เวลาที่มึงสามารถผ่านเสียงในหัวและลงมือทำได้ จงบันทึกความสำเร็จเหล่านั้นไว้ เมื่อมึงย้อนกลับมาดู จะเห็นว่าตัวเองไม่ได้เป็นเหยื่อของเสียงในหัว และนี่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง ท้ายที่สุด การรับมือกับเสียงในหัวไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในวันเดียว แต่มันคือการฝึกฝนที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ถ้ามึงฝึกจนชำนาญ มึงจะกลายเป็นเจ้านายของใจตัวเองได้จริง ไม่ใช่ทาสของความกลัวและข้ออ้างอีกต่อไป
วันนี้เราได้เปิดโปงและทำความเข้าใจกับเสียงในหัวที่คอยดึงเราให้ถอยหลัง เสียงที่บางครั้งทำให้เราสับสน ลังเล และหยุดฝัน ทั้งๆที่ความจริงแล้ว มันเป็นเพียงกลไกป้องกันตัวของสมองที่หวังดี แต่ผิดทาง เราได้เรียนรู้ว่า เสียงเหล่านี้ไม่ได้เป็นความจริงเสมอไป และที่สำคัญเรามีวิธีที่จะรับมือกับมันอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามกับเสียงเหล่านั้น สังเกตและปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนเมฆ หรือแม้กระทั่งการลงมือทำทันที เพื่อพิสูจน์ว่าเสียงนั้นเป็นแค่ข้ออ้าง นอกจากนั้นเรายังพูดถึงเทคนิคเสริม อย่างการสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุน การฝึกสติ และการบันทึกความสำเร็จของตัวเอง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเครื่องมือที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้จิตใจ
และทำให้เราเป็นเจ้านายของใจตัวเองได้จริง ๆ อย่าลืมว่าการรับมือกับเสียงในหัวเป็นเรื่องของการฝึกฝนและความสม่ำเสมอ ไม่ใช่เรื่องที่จะเปลี่ยนแปลงได้ในวันเดียว แต่ถ้าเราตั้งใจและไม่ยอมแพ้ เส้นทางสู่ความสำเร็จและชีวิตที่เราต้องการก็จะเปิดกว้างอย่างแท้จริง สำหรับตอนต่อไปในซีรีส์นี้ เราจะพาไปเจาะลึกวิธีสร้างนิสัยใหม่ที่แข็งแรง เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่เรื่องชั่วคราว แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ยั่งยืน ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ อยากเปลี่ยน และอยากก้าวข้ามข้อจำกัดของตัวเอง อย่าลืมกดติดตามช่อง รู้ไว้ไม่โง่ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยเปิดโปงความจริง และชี้ทางให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ของเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะบางครั้งการได้ยินเสียงของคนที่เหมือนกัน ก็เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราไม่ยอมแพ้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง แล้วเจอกันใหม่ใน EP 5 ที่จะพาไปต่อยอดด้วยเคล็ดลับสร้างนิสัยใหม่ ที่จะช่วยให้ชีวิตของมึงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่าเดิมครับ